อื้อหือสวัสดีครับ เอฟ ซี อายุทธครับผม วันนี้ผมมีรถ กระบะมานำเสนอนะครับผมสำหรับสายทำกินนะครับผมสายขนของสายครอบครัวสายแคมปิ้งสายอเนกประสงค์นะครับ เอาไปขับรับจ้างขนของก็ได้ เอาไปขนของที่สวนมาขายก็ได้นะครับผมเอาไปใช้งานได้นะครับผมขับขี่ทางไกลขนคนขนอะไรได้หมดเลยนะครับผมกับกระบะ NISSAN คูเป้นะครับผมขออนุญาตเรียกว่าคูเป้เลยรถสปอร์ตสองประตูนะครับสามารถนั่งในแคปได้นะครับคันนี้คือ NISSAN ฟรอนเทียนะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับผมปี สองพันสี่ เกียร์ธรรมดา ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมมีคอกใส่ของมาให้ด้านหลังด้วย อันนี้ลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถโอนขนส่งได้เลยนะครับผมเนี่ยนะฮะ อันนี้ถูกต้องตามกฎหมาย ไปที่ไหนเข้าด่านไม่ต้องกลัวผิดกฎหมายแน่นอน ภาษีภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอน รถเป็นรถปี สองพันสี่ คัสซีไม่มีบุบเลยนะครับผม บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีการตัดคัสซีแต่อย่างใดแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มดูจากกระบะท้ายกันก่อนเลยนะครับ กระบะท้ายนะครับผม ซอกเซิร์กเดิมนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบเลยนะฮะนี่นะฮะลอนกระบะนะครับยังสวยงามนะครับผมนี่ฮะ liner ก็ยังดีนะครับผม มี มีมีคอกมาให้ด้วยนะครับผมเอาไปไม่ต้องไปทำเองเลยนะครับ อันนี้จดลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับผม ยางนะครับผมยี่ห้อดีสโตนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมยางใหม่ๆ เอาไปใช้งานกันยาวๆ สบายๆ ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางนะครับผมนี่นะฮะคัสทรงคัสซียังสวยนะครับ ไม่มีผุไม่มีตัดไม่มีต่อแต่อย่างใดเลยนะครับผมรถคันนี้นะครับ ลูกค้าขับมาจากพิจิตรมาขายให้เราที่หน้าร้านเลยนะครับผมรับรองขับขี่ทางไกลได้เลยแอร์เย็นฉ่ำนะครับ จากการตรวจสอบนะครับของช่างผู้เชี่ยวชาญที่เราใช้บริการอยู่นะครับ ช่างบอกว่ารถบอดี้เดิมๆสวยงามนะครับผมเอาไปเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานสายค้าขายสายแคมปิ้งนะครับสบายๆนะครับผมรถรุ่นนี้นะครับ เอาไปทำกำไรไปโกยเงินโกยทองเข้าบ้านท่านสบายๆเลยนะครับผม ท่านอาจจะไปโกยเงินได้ถึงหลักแสนหลักหมื่นนะครับหรือหลักล้านหลักสิบล้านก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับสะอาดสะอ้านดีนะครับ เราทำการสปาให้หมดแล้วนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ปรับข้างไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับผม เบาะก็สะอาดสะอ้านเบาะคนขับมีชำรุดนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งาน ส่วนในแคปก็เบาะสมบูรณ์ดีสะอาดสวยงามนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม คันนี้นะครับ ไมล์วิ่งมาแค่ สองแสนหกหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบดีนะครับผมนี่นะฮะดีเซลนะครับ ประหยัดน้ำมัน กำลังดีนะครับผมเอาไปขึ้นของขึ้นเขาก็สบายนะครับ นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับเลขที่เพจก็ยังชัดเจนนะครับไม่มีการแกะแต่อย่างใดเลยนะครับบอดี้สวยเลยนะครับ เพจต่างๆอยู่ครบทุกจุดนะครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานก็เหมือนก็เดิมๆเลยนะครับผมสวยงามเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับตัวรถไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำหรือดัดแปลงคัสซีใดๆนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับผมไฟหน้าเราขัดให้แล้วนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามนะฮะสำหรับพ่อแม่ค้าขายนะครับที่อยากได้รถเอาไปใช้งานก็มาจัดไปนะครับผมตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่าครับ นี่นะครับไม่แน่ใจว่ามี เอฟ ซี ท่านใดโทรมาเดี๋ยวค่อยโทรกลับนะครับ เราเข้าไปอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับภายในเรียกได้ว่ากว้างขวางนั่งสบายดีนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผมนี่นะฮะ ขับขี่ดีเลยนะครับผมช่วงลงช่วงล่างโอเคเลยนะครับ เอาไปเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานนะครับเอาไปกับต่างจังหวัดสบายๆเลยนะครับคันนี้ test มาให้แล้วนะครับลูกค้า test มาจากพิจิตรกรุงเทพนะครับระยะทางประมาณสี่ร้อยโลสบายๆเลยนะครับไร้ปัญหาแน่นอนนะครับผม ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมใครที่กำลังมองหารถกระบะแคปไปใช้งาน นะครับเอาไปทำมาค้าขายนะครับผมแนะนำคันนี้นะครับสภาพดีๆแบบนี้นะฮะราคาก็ไม่แพงนะครับผมนี่นะฮะ อยากได้จัดไปนะครับเห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับผมขายเงินสดอย่างเดียวนะครับผมไม่มีผ่อนไฟแนนซ์นะฮะ นี่นะฮะใครที่อยากได้จัดไปนะครับกับ NISSAN Frontier ปี สองพันสี่ สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับผมแคปนะครับผมมีคอกมาให้ครบหมดแล้วด้วยเอาไปเรียกได้ว่าใช้งานกันได้เลยเอกสารมีครบพร้อมโอนนะครับผมนี่นะฮะ เอกสารมีครบพร้อมโอน นี่นะฮะถ้าส่งภาษีไม่ขาดนะครับผม ภาษีไม่ขาดแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับผม อย่างโครงหลังคาเนี่ยลงเล่มหมดแล้วด้วยนะครับผมนี่นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง IZE USED CAR ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการนำรถดีๆมาบริการพี่ๆต่อไปนะครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ